สวัสดีครับผมนายสมพร ทองเรนทร์ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกเทศบาลเมืองป่าตองเขต 2ครับ คอยอำนวยความสะดวกทำงานต่างๆช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงสัญจร งานขาวดำช่วยงานมาตลอดครับ ใช่ครับ ผมเป็นโค้ชจิตอาสา ประมาณ 35 ปีเลยครับเมื่อก่อน ผมก็เป็นนักฟุตบอลมาก่อนได้ไปอบรมได้C license แล้วก็กลับมาเป็นโค้ชให้เด็กๆช่วยเสริมทักษะตั้งแต่เด็กอายุ 6 ขวบจนถึง 12 ปีครับ ผมทำงานช่วยเหลือชุมชนมาตลอด และผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะเข้ามา ช่วยเหลือชุมชนได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ